บิ๊กโจ๊กสั่งปลดออกจากตำแหน่งสวได้สำเร็จ ล่าสุดลุยจัดการสวที่ทำตัวกร่างได้แล้ว เชื่อว่าประเทศจะเจริญมากขึ้น ถ้าไม่มีคนแบบนี้อยู่ในแผ่นดิน สวเป็นนักการเมืองนะท่านไม่ใช่เทวดาอย่าทำตัวเหนือกฎหมายสิ เป็นนักการเมืองแล้วกร่างวางอำนาจบาตรใหญ่ใส่ผู้อื่น อย่าปล่อยให้คนแบบนี้เกาะกินสังคม และทุจริตหากินโดยไม่ชอบอีก ท่านรองโจ๊กต้องจัดการขั้นเด็ดขาดเลย ขอให้กำลังใจท่านบิ๊กโจ๊กท่านคือสัญลักษณ์ของความถูกต้อง ขอให้ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ปราบคนกร่างพิบาลคนดีประชาชนเอาใจช่วย สุดเสียดายเงินภาษีที่ต้องมาจ่ายให้กับนายคนนี้ ท่านบิ๊กโจ๊กทำงานแบบตรงไปตรงมา และงานก็ออกมาดีตลอดท่านทำดีมาตลอด วัดเป็นสิ่งที่เคารพบูชาของประชาชนทั่วประเทศ ไม่เคารพกฎหมายเป็นสวได้อย่างไร สวคนนี้ทำตัวใหญ่เกินกฎหมายจริงๆ ช่วยล้างผีเปรตให้หมดมันไม่ละอายแก่ใจเขาด่าทั้งประเทศ ทำดีได้ดีจงอย่าให้คนชั่วมีอำนาจ เราประชาชนเป็นกำลังใจให้ท่านบิ๊กโจ๊ก สวคนนี้และพวกทำให้ประเทศไม่ปกติวุ่นวายไปหมด เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่กล้าหือกับสวคนนี้แน่นอน พวกสวด้วยกันยังบอกไม่ผิดจริยธรรมสมควรลดทิ้งได้แล้ว ประเทศไทยยามนี้ประชาชนขอฝากความหวังไว้กับบิ๊กโจ๊ก ช่วยปราบมาเฟียทุกวงการให้ด้วย ท่านทำงานรวดเร็วทันใจคนแบบนี้หายากมาก พวกที่ไม่ทำงานก็หวังดับรัศมีท่านบิ๊กโจ๊ก แต่คงยากหน่อยนะเพราะว่าประชาชนจับตาดูอยู่ นายกยังไม่กล้ายุ่งกับสวคนนี้ เพราะสวคนนี้ยกมือให้ นายกเลยไม่กล้าทำอะไร ส่วนวัดก็มีเงินมากสวคนนี้จึงเข้ามาเกี่ยวข้อง คนเข้าวัดเพื่อขจัดกิเลสแต่คนนี้อยากไปเป็นผีเปรตในวัด สุดยอดท่านรองโจ๊กเราประชาชนเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ ความจริงย่อมเป็นความจริง ในเมื่อหาความยุติธรรมจากส่วนกลางไม่ได้ประชาชนก็จะอยู่ข้างคุณตลอดไป สวที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายสภายังจะเลี้ยงไว้อีกหรือ ท่านบิ๊กโจ๊กทำงานเพื่อประชาชนจงทำต่อไป เพราะประเทศชาติต้องการคุณ ขอบคุณแทนประชาชนที่ช่วยวัดบางคลาน เพื่อที่ชาวบ้านจะได้ไปทำบุญได้ตามปกติ และวัดมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน ดำเนินการตามกฎหมายนะท่านสวคนนี้ต้องเจอคนอย่างท่านรองโจ๊ก เพราะทุกคนอยู่ใต้กฎหมายเดียวกัน เชื่อว่าประชาชนคนหลายสิบล้านนั่งดูตาปริบๆ ในใจคงจะสาปแช่งผู้มากบารมีให้ฉิบหาย ทำได้แค่นั้นสงสารประเทศเหลือเกิน ท่านรองโจ๊กคือผู้ที่เสียสละเพื่อประชาชนและสังคมเป็นอย่างมาก ช่วยประชาชนประชาชนจะได้ตาสว่างสักที ช่วยปราบพวกขยะให้หมดหรือไม่ก็ขอให้เบาลง ที่ผ่านมาไม่มีใครปราบโจรปล้นวัดได้ใครปราบได้ต้องเก่งมากจริงๆ ประชาชนอยากรู้อยากเห็นอยากให้ถึงเวลาเร็วๆ ว่าใครจะเก่งกว่ากันใครจะอยู่เหนือกฎหมายกว่ากัน บ้านเมืองขาดคนแบบท่านรองโจ๊กไม่ได้ ระบบยุติธรรมก็เอียงพึ่งยากสุดหลายมาตรฐาน ถ้าจัดการสวตัวตึงคนนี้ได้ท่านจะอยู่ในใจประชาชนทั้งประเทศเลย ความดีคนไม่เห็นต่อท่านเทวดามองเห็นคนไม่ดีจึงมองไม่เห็นว่าเป็นความผิด คนดีตกน้ำไม่ไหลส่วนคนจันไรจะตกไฟไปเอง จัดการพวกที่อาศัยวัดกินเมื่อตายไป เชื่อว่าจะเกิดเป็นเปรตเฝ้าวัดตลอดไป กินใช้ภาษีประชาชนอย่างสบายยังจะมาโกงกินอีก แสวงผลประโยชน์เงินทำบุญวัดสุดยอดมาก ช่วยปลดตำแหน่งจับเข้าคุกที ปราบความไม่ยุติธรรมให้หมดสิ้นจากประเทศไทยประชาชนขอพึ่งท่าน สว จบแค่ม หก คนนี้คำสั่งศาลยังทำอะไรไม่ได้เลย ไม่เคยกลัวเลยตำรวจในพื้นที่ยังไม่กล้าจับ ผู้ว่าจังหวัดก็ไม่กล้าคนนี้แหละมาเฟียตัวจริง เดินหน้าจัดการบุคคลที่ชอบทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซากเสียที โดยเฉพาะสวทำตัวกลางในวัดบางคลานมานานแล้ว ช่วยจัดการให้สิ้นซากเสียทีทุกวันนี้กินแต่ภาษีของประชาชนทุกเดือน มารศาสนาต้องกำจัดให้สิ้นซากไป